ควรจะโกรธตัวเองมากกว่า ที่วันนี้คุณได้รู้เรื่องนี้และคุณยังใช้พฤติกรรมแบบเดิมทำแบบเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เขาไม่รู้เขาไม่มีโอกาสได้ดูผม และถ้าเขามีโอกาสได้รู้ได้ดูผม และถ้าเขาทำได้ก่อนคุณ คุณต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ ผมบอกนักเรียนของผมไปครับ ตั้งแต่มีคนดูหนึ่งคน ตั้งแต่ผู้ติดตามเพจ สามพัน แปดพัน หนึ่งพันห้าร้อย ผมบอกว่าไม่เป็นไรนะ ผู้ติดตามผมน้อยไม่เป็นไรนะ แต่รอดูนะ ผมไม่หยุด และถ้าวันนี้คุณเริ่มไปพร้อมๆกันกับผม ชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองพร้อมๆกันกับผม แต่ถ้าคุณดูเพียงแค่ผ่านๆ ช่างหัวมันไม่เรียน อ่ะไม่ต้องเรียนก็เดี๋ยวจะหาว่าแหมยัดเยียดให้เรียนขายคอร์ส ไม่ต้องเรียนก็ได้ ถ้าคุณดูไม่ไม่ห่างเลยอะตั้งใจดูเชื่อทำลงมือปฏิบัติ ผู้ติดตามผมขึ้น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  ชีวิตคุณก็ต้องเจริญขึ้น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  แต่ที่ผ่านมาเพราะอะไรครับ ดูปุ๊บ เอ้ย เคยเห็นมันผ่านๆ เอ้ย เห็นมันผ่านผ่านปัด กี่คนแล้วที่คุณเห็นผ่านๆ คุณใช้ชีวิตมาผ่านๆกี่ปีแล้ว ผมบอกแล้วครับว่าวันนี้คุณได้รู้เรื่องนี้ ต่อให้เป็นเพียงแค่เสี้ยนหนามของความรู้อะ ใน ในจิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึกของคุณอะ แล้วเมื่อ